อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาแกะกล่องของขวัญกันซึ่งข้างในเป็นอะไรเอ่ยนี่มาจาก Best Wishes นะฮะโลโก้นี้คือ Dream Express หรือว่า Dex นั่นเอง ซึ่งเป็นแบบว่าค่ายการ์ตูนชื่อดังที่ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเมื่อก่อนแบบว่า
เด็กซ์คลับ
อ๋อ Dex ค่ะไม่พี่ไบค์เนี่ยตั้งแต่ตามแบบโทรไปทุกเดือนว่าซากุระจะออกแผ่นวันไหนบ้างซากุระมือปราบไพ่ทาโร่อะ
เดี๋ยวสิ
อะไร
เดี๋ยวสิ เปิดคลิปนี้คือไม่แนะนำตัวกันเลย
ไม่แนะนำตัวเลยคือเปิดมาถึงปุ๊บเรามาแกะกล่องของขวัญเลยนะครับจริงๆแล้วอันเนี้ยสั่งมาจากเพจ Dex นะครับซึ่งบอกเลยว่าแฟนๆของเรื่องนี้นะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะกับสิ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง
อะไร อะไร
ขออีกทีนึงยกขึ้นมาใกล้ๆ
อ่ะ
เอาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆทำ ASMR ฉีกกระดาษกันดีกว่า
นี่เหรอ
อย่าพูดสิ อ่ะพอพูด
อ่ะ
มันมีคนชอบนะ
จริงเหรอ
เออ ASMR อะไรอย่างเงี้ย
นี่อันนี้นะครับจากวันก่อนที่เราเชิญชวนนะฮะไรเดอร์รันนี่เขามีของพรีเมียมในงานด้วยนะฮะไรเดอร์รันเห็นปะ
โอ้ยเสียดายอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาติดสติกเกอร์มากับข้างๆตรงนั้นมันเลยถลอกมาด้วย
อุ้ยมันเลยถลอกเงี้ย ไม่เป็นไรแต่ก็แอบกรี๊ดเล็กๆนะฮะอ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเอ้านี่ก็คือยังไม่รู้อีกนะฮะยังไม่รู้อีกว่าคืออะไรนะฮะแต่ว่ามีโลโก้ไรเดอร์ซึ่งเป็นไรเดอร์แน่นอนนะฮะแล้วก็มีโลโก้ไรเดอร์รันด้วยนะครับเปิดเลยทาดาดาดา เราเห็นผ้าสีแดงผ้าสีแดงที่ฉันใฝ่ฝัน
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
เกี่ยวเหรอ
ผ้าสีแดงนั่นก็คือพร้อมไหมพร้อมไหม1 2 3ชาดา
เหมือนเล่นมายากลน่ะ
เฮ้ย ใช่อันนี้คืออ่ะให้ถ่ายให้ถ่ายใครรู้แล้วพิมพ์มาอ่ะเราให้ถ่าย
ใช่เหรอ
เหมือนไหมอ่ะอุ๊ยมีนี่อันนี้เป็นสาย USB นะครับแล้วก็คู่มือซึ่งน้องก็คือเรียกว่าเป็นน้องแล้วกันนะอุ๊ยแต่เขาแพ็คมาดีมากนะครับหยิบขึ้นมาเลยนี่เลยทาดา ว้าวลำโพงลำโพงลำโพงนะคะเป็นลำโพงบลูทูธโอ้โหเท่มาก
เมื่อกี้ตอนเรายังไม่เห็นหน้า
ทำไมอ่ะ
เรานึกว่ากล้องวงจรปิดไอ้ที่หัวกลมๆแล้วมันหมุนได้
เฮ้ยแต่จริงๆใครทำกล้องวงจรปิดแบบเป็นทรงนี้ก็คือเก๋เหมือนกันนะ
<laughs> เออแล้วก็ให้อ้าปากพูดได้
ใช่ใช่ซึ่งตัวลำโพงบลูทูธตัวนี้นะฮะก็จะเป็นไอ้มดแดง V1 นี่ถ้าเกิดว่าใช้คำว่าไอ้มดแดงหมดเลยนี่คือไอ้มดแดงอากิโตะไอ้มดแดงคูกะ <laughs> คือเราเรียกกัน Mask Rider แหละแต่ว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าไอ้มดแดงเนาะซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะเป็น V1 เลยไงด้วยความ original
ตัวแรกเลยเหรอ
ใช่ซึ่งด้วยความ original ของเขาอะไรเงี้ยก็ควรจะเรียกเขาว่าไอ้มดแดงได้นะฮะเขามีเขามาให้ด้วยเขาเรียกว่าเขาไหมพี่โก
หนวด
หนวดเหรอเป็นหนวดเหรอ
หนวดไม่
ประกอบก่อน
ถ้าสำหรับในมดจริงๆก็คือเป็นหนวดไง
เอาเป็นหนวดใช่ไหมหนวดมด
ใช่ มีอะไรโผล่จากมุมซ้ายของกล้อง
ล้นเฮ้ยชอบความไอ้เนี่ย
อะไร
คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะ
เฮ้ยมันมีกี่แบบอ่ะ
มีแบบเดียวเลยมีแบบเดียวคือก่อนหน้านี้จะมีลำโพงไอ้นี่ลำโพงลูฟี่นะครับแต่ว่าโหบอกได้เลยว่าหมดเร็วมากตัวนี้เนี่ยเขาวางขายแบบ
เอ้ามันมี อ๋อ
limited ด้วยนะใครที่อยากจะได้รีบเลย
น่าสงสารน่ะ
รีบสั่งจองเลยอะไร
<laughs> คอใหญ่ <laughs> ใช่
ขอพี่ไว้ใช่ไหม อ่ะ
พับผ้าไม่ได้
ทีนี้เราจะพยายามพันให้มันสวยอะ เอ้ยสวยอยู่
สวยอยู
สวยอ่ยู่เก๋มากนะครับ จริงๆตัวนี้เราเอาไปเสียบชาร์จได้นะเขามีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับก็เอาไปต่อกับอะแดปเตอร์ iPhone อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าเรามี power bank นะครับซึ่งเรามีหัวเหมือนกันไหมไม่มีไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำการเสียบชึบตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปด้านหลังนะครับก็จะมีช่องนี่นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับปึ๊บนะครับนะตรงนี้จะมีไฟนะครับตรงนี้มีที่เสียบหูฟังด้วยลำโพงคือแบบ2ตัวปังๆนะลำโพงมี2ตัวแบบปังๆทีนี้เราก็จะมาต่อนะครับตัวบลูทูธนะครับซึ่งต่อกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะใช้รุ่นไหนก็ตามขั้นแรกเราเปิดน้องก่อนนะครับต่อไปนี้เราจะเรียกว่าน้องนะนี่กดตรงนี้เลยนะฮะตรงกลางเข็มขัดแปลงร่างนะครับ
มีไฟด้วย
เฮ้ย ไฮโซมากไรเดอร์เฮนชินนะครับก็เป็นเสียงนะครับเสียงพากย์ไรเดอร์เฮนชินเก๋มากแล้วมีไฟขึ้นที่ตาด้วย
ขอสวิตช์กล้อง
อะไร ทำไม
แบตหมด
จากนั้นนะครับเราก็เชื่อมต่อบลูทูธที่ชื่อว่า Ignite Mask Rider นะครับปึ้ง อันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เปิดเพลงเลย เฮ้ยคือ
พอปิดปิดปิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เดี๋ยว ไม่คือเพลงมันอยู่ใน list อยู่แล้วอะแล้วเล่นเองเลยอะ oh my gosh เลิศเวอร์คือจะบอกว่าเราจะลองเปิดเพลงอะไรที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ก็ไม่มีอ้อลองเปิดเหมือนดู YouTube ไหม
โพนี่ทีเอชช้อป
Pony TH Shop เปิดไป
กดติดตามและกดกระ
ได้นะครับเก๋มากจริงๆแล้วเขามีปุ่มเลื่อนเพลงด้วยนะเพลงก่อนหน้าเพลงไปหลังและปุ่มตรงนี้สามารถกดรับสายและกดวางสายจากตัวน้องได้เลยก็คือเวลามีคน
เอ๊ะรับสายโทรศัพท์เข้า
มีใช่เวลามีโทรศัพท์เข้าก็คือเขาใช้แทนไมโครโฟนและตัวลำโพงได้เลยนะครับเราลองกดเล่นต่อไม่ว่าแบบนานๆทีจะได้มาพักผ่อนสักทีนะครับ
เพิ่มเสียงได้ไหมเพิ่มเสียงได้ไหม
เพิ่มเสียงได้นี่หมุนตรงนี้หมุนตรงเข็มขัด ช่วงนี้นะครับอันนี้คือเบา
อ้าว บอกให้เพิ่มเสียง
อันนี้คือเบาไงไม่ให้ดูก่อนไง รู้สึกอยากรักษาสุขภาพนะฮะเราก็เลยอยาก
แล้วเราก็เพิ่มในนี้ไปด้วย
ได้อีกเหรอ
แล้วเราก็เพิ่มในโทรศัพท์ไปด้วย
ในการออกกำลังกายนะฮะพี่ไบค์เลยเข้า
โอ
โอ
ร่วมกิจกรรม้อันนี้นะครับเป็
ย
้
น Rider Run ปี
เธอ
2021 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเขา
อะไรอ่ะ
ปิดไหม
มีงานวิ่งหลายงานนะครับแต่ว่าเบชอบ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ซ้ำ
ของตัว Rider Run
ซ้อนจากช่องตัวเอง
ไม่โดนหรอก
มีให้เราเลือก
โดน
จริงเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
เคยมี
เอาเหรออ่ะโอเคนะครับแต่ว่าถือว่าเฮ้ยลำโพงคือดังประมาณนึงเลย
ใช่ ไม่ใช่ประมาณหนึ่ง
ดังมาก
ดังมาก
ดังมากนะครับ
ขอไปใช้ที่ร้านได้ไหม
ได้
เอาไปใช้ให้คนอิจฉาเล่น
ได้
<laughs>
<laughs> นี่คือถ้าเกิดเอาไปเปิดที่ร้านนี้ก็คือแบบว่าเก๋กูดมากอ่ะ
ใช่
คือแบบว่ามีลำโพงไม่พอคือลำโพงคือเป็นลำโพงที่เก๋มาก
มาทั้งหัว
มาทั้งหัวเลยนะครับคือเป็นจริงๆอ่ะมัน feel เหมือนเป็น bus เนาะเป็นแบบไหล่แต่ว่าตรงข้างหน้าเขาเป็นแบบเข็มขัดไงนะนี่เมื่อกี้แอบเปิดเพจเข้าไปคือซื้อเดี่ยวๆเนี่ยตอนนั้นน่าจะ
ใช่เป็นบัส
2,990 แต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเหลือ
ครับ
2,490 บาทไม่พอซื้อตอนนี้นะฮะในราคา 2,490 บาทนะฮะแถมตัว Mask Rider Tumbler หรือว่าเป็นแก้วน้ำมูลค่า 650 บาทนะฮะฟรีไปเลยอีกหนึ่งแก้วที่สำคัญส่งฟรีในราคา 2,490 บาท โอ้ my gosh คุ้มมาก ใครซื้อไปแล้วนะเอาไปวางตกแต่งตรงไหนของบ้านนะคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะคือจะบอกว่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นของแต่งบ้านชิ้นหนึ่งได้เลยเหมือนกันแล้วคือในราคาเนี้ยก็คือคุ้มมากถูกมาก
ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แต่งมันใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ใช่นะครับโหเก๋มากเลย
เก๋อะพอไปตั้ง
อยากได้ลูฟี่เลยอ่ะ
พอไปตั้งใช่ไหม
ไปต้องไปตามหาซื้อราคา resale ใช่ไหม
โอ้โหย ตอนนี้เด็กมีลิขสิทธิ์การ์ตูนอะไรอีกบ้างนะ
โอ้ยหลายเรื่องหลายเรื่องเลยก็หลักๆก็คือเป็น One Piece กับ Mask Rider นี่แหละนะ
อืมอนาคตก็จะมีตัวอื่นออกมาอีกหรือเปล่า
ไม่รู้เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook นะครับ Shop Dex Club นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆในเพจจะมีสินค้าอีกมากมายหลายแบบเลยเข้าไปดูกันได้เลยนะครับวันนี้พี่ไบค์ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วปิดยังไงปิดตรงนี้กดตรงนี้เลยนี่กดค้างไว้
อื
ปึ๊บ
ม
ปิดเรียบร้อยแล้วเก๋กูดนะฮะ
เปิดอีกทีหนึ่ง
ไปทีนึงไปทีนึง
ライダー変身。
<laughs> หมาตกใจนะ
<laughs> ตอนเสียงหวีดข้างหลังอะตอน
หมาตกใจนะฮะหมาตกใจ
ใช่หมาหันมามองเลยอะตอนเสียงหวีดอะ
โอ้นะครับอ่ะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแปลงร่าง